สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปักคุงนะครับ อยู่ในเกม FCMOBILE กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนิดๆเนาะ ก็เป็นเวลาที่รีแรงนะครับ
Okay.
ก็ผมเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะได้อะไรนะ rank ที่ผมจบไปนะครับ rank Head to Head นะ ก็จบอยู่ที่แชมเปี้ยนหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านนิดๆเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะนี่สิ้นสุด rank นะครับ ได้รางวัลรางวัลอะไร อันนี้ก็คือ Manager นะครับ Manager ก็จะจบ ก็คือไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้กดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Manager นะครับอ๋ออันนี้แจกรางวัล Manager ก่อนเนาะ <coughs> อ๋อได้ตัวยูมาห้าร้อยแล้วก็รางวัลจีปาถะเล็กๆน้อยๆของจริงอยู่นี่นะครับ เราจะเอาไงดีสักสามแสงไหมสามแสงเนาะหนึ่งสองและสามไปครับ จะได้รางวัลอะไรไปดู โอ้โหทำไมมันอุโมงค์เขียวอย่างเงี้ยวะ โอ้โห แล้วหมุนติ้วเลยนะฮะ เฮ้ย อะไรวะหน้า อี ดี เอ็ม โอ้โห แฟรงก์เฟิร์ต โอ้โห เก้าสิบสาม อะไรอ่ะฮอยลุนน้องฮอยลุนเหรอ ใช่ไหม น้องฮอยลุนหรือเปล่า โอ้โห นี่คือรางวัลจบซีซั่นของแชมเปี้ยนหนึ่งจริงๆหรือ <laughs> เกลือ เกลือกว่านี้ก็แม่แต่ก็ได้โล่สีทองมา ยี่สิบ แล้วก็โทเค็นสากลอีก หนึ่งหมื่น แต่เดี๋ยวเราจะไปกดเปิดรางวัลตัว ยู กันนะครับ ไม่มีปัญหานะ อ่า นี่ก็อ้าวอันนี้น่าจะของ manager อันเมื่อสักครู่อันแรกน่าจะเป็นของไอ้นี่นะ อะไรนะ วี เอส เอ นะครับ นี่พอได้มาเราก็จะมีตัว U ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยดูอีกทีตัว U อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เราจะเอามาแลกที่ไหนนะ แลกที่รางวัลนะครับ นี่ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับโอ้ยผมจะเปิดอะไรดีวะ สองหมื่นห้า เดี๋ยวนะ ถ้าผมเปิด สองหมื่นห้าพัน ผมจะเปิดได้ อ๋อ มันจะจำกัด ห้า ครั้งนะ ต่อหนึ่งไซเคิล ก็ สองพันห้า สองพันห้า ห้า ครั้ง สาม อ่า สอง โอ้ ก็เป็น หมื่นสอง นิดๆ โอเค นะครับ แล้วก็ สี่สิบสอง เอ้ย ผม ผมขาดอีกนิดเดียวเอง ผมจะได้เปิด เก้าสิบเก้า แล้วว่ะ เก็บไว้ก่อนดีกว่าไหมอ่ะ อันนี้เปิด เก้าสิบแปด หรือเอาไงดี ผมเป็นพวกใจร้อนด้วยดิ อย่ารอช้าเลยครับ เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ก่อนนะ ไปเลย เอาสักสามแสงไหม หนึ่ง สอง และ และ สามครับ ไป วุบ บล็อกครับ อ่ะ เปิดมาสวย เก้าสิบแปด เนาะ ซี เอ็ม อ่ะ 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 อะไรวะนะ โฟฟาน่า เก้าสิบเก้า สามสิบล้าน อืม ก็โอเคนะ โฟฟาน่านะครับ โอเคหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมนี่ไฮไลท์อยู่ที่นี่ครับ เก้า เก้าสิบสี่ ทำไมผมถึงไม่เปิดหนึ่งหมื่น ผมรู้สึกว่า <laughs> ผมเปิดดวงไม่ค่อยดีว่ะ เปิดกี่ครั้งก็ไม่ค่อยดีกับหนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะ เอาห้าเลยครับ ไปครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ขอหนึ่งแสงพอ หนึ่งไป วอล์ก ปุ๊บ เปิดมาสวยๆ โอเค ฮาโลวีน ฮะ โดโนแวนเปล่า เฮ้ย ลอนดอนโดโนแวนไหม โอ้โห ไม่ใช่ฟอเรสว่ะ หน้าฟอเรสใครวะ เก้าสิบแปด บูท คิดบูท
ขยับแล้วกระชากแล้วเปิดเข้ามาคริสวูดได้มงโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับเป็นคริสวูดอีกแล้ว
โอ้โห โอ้โห สามสิบ หกสิบ หกสิบ กับตัวเมื่อกี้อีกสิบ เออ สามสิบ เป็นเก้าสิบ เป็นหนึ่งร้อยเอ็มพอดี น่าจะร้อยกว่าๆไหม การรีแรงครั้งนี้ นะครับ เดี๋ยวอีก สองพันเก้าร้อย ตัวยู นะ เดี๋ยวผมไปขายไอ้พวกเมื่อกี้ก่อน เพราะแต่ไอ้พวกนี้น่าจะไม่ได้ขายหรอก นี่นะ พวกฮาโลวีน พวกนี้ไม่น่าจะได้ขาย เอ้ย ผมลืมทำภารกิจอันนี้ มันต้องเปลี่ยนตัวจริงเข้าเป็นอะไรนะ นักเตะแห่งความตาย สามตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ปึ๊บ นี่นะ มันคือนักเตะแห่งความตายหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะ สำเร็จนะครับ
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอะ
อ้าว ไม่ใช่ฮะ นักเตะแห่งความตาย มันไม่ใช่อันเมื่อกี้เหรอ เดี๋ยวนี้มันคือที่ออทิส อืม ยังไง แล้วอันนี้ก็เป็น คิดบูทนะครับ ออนทิกออทิส อ้าว นักเตะแห่งความตายมันอยู่ไหนวะ มั่วซั่ว <laughs> มั่วมาแล้วผม เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนขึ้นกัน ทีมผมมีหรือเปล่า ต้องดูตัวกรองครับ โปรแกรมนักเตะแห่งความตาย ยี่สิบห้า ไม่มี <laughs> อะไรวะเนี่ย <coughs> ขออภัย เออ แล้วมันจะทำยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เอาไปแลกเหรียญกันนะครับ นะ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก ขึ้นไปใช่ไหม เนี่ย พวกนี้ก็น่าจะไปสิบห้าล้านหมดนะครับ คิดวูดอะไรพวกนี้ก็สิบห้าล้านนะ ก็มีโฟฟาน่าพอที่จะเอาไปแลก แลกได้นะครับ ไม่ใช่ เอาไปขายได้นะ พูดผิด ที่เหลือก็เรียบร้อยไป ตามระบบตามระเบียบนะครับ ก็ร้อยกว่าล้านนะ ก็เสียดาย ไม่ไม่เสียดายแล้วก็ของฟรีทั้งนั้นนะครับ เนาะ ก็ได้มาอีกร้อยกว่าล้านนะวันนี้นะครับ สำหรับการ รีแรงค์นะ ถือว่าเยอะไหม ก็ไม่เยอะนะ สำหรับผมนะครับ นัก เอ่อ ผู้เล่นแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนหนึ่งนะ ก็ถือว่าพอได้นิดหน่อย เพราะว่าสายฟรี อี เอ เขาก็น่าจะไม่แจกมาเยอะมากมายอะไรนะครับ อืม ขายครับ โอ้โห ดอย <laughs> โอเค ที่เหลือก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เก้าสิบห้า สิบห้าล้าน โอ้ ไอตัวนี้ เก้าสิบห้าจะสิบห้าล้านว่ะ โอ้โห ดอยแล้วอ่ะ น่าจะแลกได้สิบล้าน ที่เหลือก็นี่ แลกสิบล้าน แลกสิบล้านหมดเลย พวกเก้าสิบห้า เก้าสิบสี่นี่แลกสิบล้านหมดเลยนะครับ อืม แล้วถ้าผมเอาไอ้เก้าสิบหกนี่ไปแลก มันจะเป็นของเก้าสิบหกป่ะ เดี๋ยวขอไอ้นี่แป๊บหนึ่ง ก็ มันจะ มันจะสามารถแลกได้ไหมอ่ะ นี่รู้สึกว่าได้ไหม เดี๋ยวลองดู ผม อันนี้ผมไม่ ไม่เคยรู้เลยนะ เดี๋ยวไป ไปลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันได้หรือไม่นะ ไปเม็ดเขียวหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ลองสดๆเลยนะ ก็คือ โอ วี อาร์ เริ่มต้นเขา เก้าสิบห้า แหละ แต่อันนี้ผมซื้อมามันเป็น เก้าสิบหก เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันเอาไปแลกไอ้สิบห้าล้านได้หรือเปล่านะครับ
Okay.
อ่ะ ได้ละ ไปครับ ถ้าได้นี่ โอ้โห เฟี้ยวเลยนะ ผมก็ยังไม่เคยลองนะ เพราะว่าผมใช้แต่เม็ดเทานะครับ อ้าว ไม่ได้แฮะ <laughs> เสียตังค์ฟรีไป เสียตังค์ฟรีไปฮะ สิบกว่าล้านก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้ลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ จะได้ไม่ต้อง มาทำตามกันนะ ตีขึ้นเป็นเม็ดม่วงดีกว่ามั้ง ไหนๆก็ ไปขายไม่ได้แล้วครับ อ๋ออ๋อมั่วซั่วหมดละ งั้นเดี๋ยวตัวนี้เพิ่มแรงเป็นเม็ดม่วงแล้วก็เอา โอเค เอาไปขายกันนะ อย่างนั้นก็ได้รู้ <laughs> ได้มาลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันใช้ได้แต่เม็ดเทาเท่านั้น นะครับ หรือว่าเม็ดเทาที่ โอ วี อาร์ เริ่มต้น เก้าสิบหก เท่านั้นนะ ถ้าเกิด น้อยกว่านั้นก็มันจะไม่สามารถขายได้นะครับ โอเค อยากตีตัวไหนต่อก็ไม่รู้สิ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับการรีแรงวันนี้นะเพื่อนๆ กี่นาทีแล้วไม่รู้ น่าจะเป็นสิบนาทีแล้วล่ะ เอาไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ป้าคุงขอลาไปก่อนนะครับ นี่ถ้ารีแรงลงมาก็จะตกมานี่นะครับ แชมเปี้ยนสองนะจากแชมเปี้ยนหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอยู่แรงอะไรได้ เพื่อนๆอยู่แรงอะไรรีแล้วได้รางวัลอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ